แทบจะทะลุรั้ว
นั่นงูอะไรอ่ะ งูเผือกเหรอ
ที่สุดเลยแม่
งูเห่า
หาดูงูให้หมดก่อน อันตราย
เขาไปไหนกันแล้ว
เอ้าเขาไปไหนกันแล้วอ่ะพี่ปันคุณ
อันตรายก่อนเลยแม่
รู้ว่าเราจะถ่าย
ด้านหลัง
คุณพ่อเข้าไปแล้วแม่รออยู่ตรงนี้ให้หน่อย อันนี้ พ่อเข้าไปแล้วอ่ะพี่ต้องตามไปแล้วอ่ะพี่ไปก่อนก็ได้ปะ โอเค แม่รอพ่อก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปดูเพื่อน โอ้เต่าตัวใหญ่นี่ไงเต่าตัวใหญ่ลูก นี่ไง มันเริ่มเลย ไหนเต่าตัวใหญ่ไหน โอ้ยใหญ่มาก
แหมทำเป็นเหมือนไม่เคยมา
ทำไมวันนี้มันต้อนรับยังอ่ะตอนผมมาไม่เห็นตอนผมมาไม่เห็น อาจจะเป็นเพราะตัวนำโชคมาไปเจี๊ยบอาจจะเพราะเอื้อมาเอื้อมันเรียก
เป็นตัวนำโชค
ใช่ เอื้อมา
ได้เป็นตัวนำ
เคยดู Skibidi
ถ่ายรูปกระเต่าหน่อยแล้วถ่ายรูปกระเต่าหน่อยแล้ว
ดูถึงตอนแรก
โอ้โหเก่งจังเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปเข้าด้วย ไปยิ้มไปยิ้ม โอ้โหแล้วมองแม่มองแม่เงยหน้าขึ้นมองแม่น้องไปมองแม่โอ้โหโอ้โหโอเคลูก นัว
เฮ้ย ตัวมันตื่นมีตัวเล็กด้วย
มีตัวเล็กด้วยลูก
อืม
มันมีตัวเล็กด้วยต้องไปบอก
ไปเอื้อไปอย่าเอามือแหย่นะมันกัดนะ
กัดมือขาดเลยนะลูก
มันในรถเราอ่ะ
แล้วเราเดี๋ยวเราค่อยเดินไปเอารถ
เอื้อ
เฮ้ยมันตัวอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
โอ้ยเฮ้ยดูดูดูกับพี่ พี่กับพี่
มีคนใส่เสื้อ
เฮ้ย
อย่าเอามือแหย่มันกัดนะ
โอ้ โอ้ยตัวนี้มันจะเอาจับอ่ะ ทำไมจับเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ไปไหนอ่ะ โอ้ ไม่ตัวนี่ไงตัวใหญ่มากเลย
ไปด้วยกัน
เต่า
เอื้อเอื้อ
ก็ถ่ายดีนะปกติไม่ได้รู้สึกอะไร พ่อกับแม่เอาอยู่
ปล่อยให้ป้าเจี๊ยบเดินบ้าง
ได้ป้าจับได้ป้าจับ
เลข9แล้วเนี่ยเอาออก9ทั้งวันเนี้ย เรียกแม่มาดูเลข
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเยอะเนี่ย
ทำไมอะลูก
เอ้ยถ่ายรูปอวดสาวอีกแล้วเว้ย คุณจะเบื่อคนหล่อจริงๆเลย
พี่อบระวังตกนะลูก
เต่าไม่หลอกกับคัน เต่าครับ เออตาย ไอ้นี่ตายตายต้องมีกลิ่นเน่าดิ ไอ้นี่ตายแล้วที่เดิมเลย
ไม่ตายมันนอน
ตายมันก็ต้องมีกลิ่นเน่าดิรู้ว่าตรงนี้มันอยู่ที่เดิมที่เดิมแบบ
อนาคอนด้าอยู่นี่
มันกินอะไรมันกินผักใช่ไหม
มันกินผักผลไม้
ตัวอะไร
มันกิน
พวกผักหนูยักษ์พ่อมันคือหนูยักษ์
อันนี้หนูยักษ์
คาปิบาร่านี่
เอาไปดูตรงรถกัน
ไม่มีไงเพราะว่าเขาเอาออกมาข้างนอกไงคะไม่งูมันอยู่นี่งูมันอยู่ไหน ยาวไหม
เห็นสีดำไหม
โอ้ตัวอย่างใหญ่
มันคืออะไรคะตรงนี้อนาคอนด้าอ๋ออนาคอนด้าอ๋อไหนดู
มันนอนอยู่ตรงนี้มันนอนอยู่ตรงนี้ตัวดำๆอ่ะ
อ๋อ
และเอ็กซ์บอก
เริ่มเทิ่มเลย อุ้ยใหญ่จัดด้วย เดี๋ยวมันเริ่มเลย
ที่ไม่เคยเห็น น้อยอ่ะ ไหน ไหนอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบรวมเฟรมตรงนี้ได้ มาไปรวมเฟรม นี่ตรงนี้ใช่ไหม
ถ่ายรูปเลย
แล้วตายายอ่ะ เราเอาก่อน
เอาตายายอ่ะ
พี่อบนั่งพี่ปันนั่งก่อนพี่อบป้านั่งป้านั่งป้านั่งแม่แม่
เอื้อเอื้อ เอื้อมาเร็ว
เอื้อมาเร็วมานะ
อ่ะตรงนี้เอื้อนั่ง
นั่งข้างแม่แล้วป้านั่งตรงนี้
พี่ปาน ปาน
อ่ะคุณพ่อไม่มาเหรอ
หนึ่งสองสาม
เข้ามาใกล้ป้า
แชะหนึ่งสองสามแชะโอเครอ สนุกมากคนนี้
อย่าแหย่นิ้วนะอย่าแหย่นิ้วเข้าไปนะ
นายชื่ออะไร
ไหนชื่ออะไร
นายชื่อ นายชื่ออะไร
ปันมาบ่อยคน
สองเจ็ด
โนเขาบอกอีกทีก็คือแบบสอบไปแล้ว
ไปไป
เขาไปสอบแล้วจะเป็นตอยเนี่ยแม่
ตัวเงินตัวทอง
เห็นจระเข้ยังลูกเฮ้ยระวังลิงนะพ่อ
เฮ้ยมันมองเขาไปตรง
เห็นจระเข้ยังลูก
เป็นแดงนี่ไงน่าดูเลย มีแต่
มันต้องมีไอ้นี่ มันต้องมี หิน เคลี้ยงให้มันลงไอ้นี่ไปเลย
ขึ้นรถนะใช่ไหม
ได้
ยกสองเลยเหรอ
ทำรังแล้วไม่มีอะไรเลย
เอากระเป๋าย้ายกันมา
แต่ก่อนมันจะอยู่โซนนู้นครับ
ได้ครับ
นะ
ริมน้ำมันจะเป็นเขาเรียกว่า พาเลทนกกาบบัว เป่านกหวีดเอาอาหารไปป้อนสองฝั่ง พอตรงนั้นยุบมันก็ไปทั่วเลยทีนี้
กระจายทั่วเลย
เนี่ยนกกาบบัว ตัวเนี้ย
มัน ทำรังสูงมากเลย
เหมือนเขาปล่อยมาเลยอ่ะ
มันก็อยู่นั่นมันก็อยู่อิสระอยู่
นี่มันอิสระแล้วนะ
ใช่ แต่มันก็ไม่ย้ายไปไหน
เออ เพราะสงสัยก็จะให้อาหารมันทีเนี่ย
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปทำรังดูดิพ่อ
อืม
ตัวมันเริ่มเลยไปอยู่บนนั้นได้ไงเนาะ
หาแล้วไข่ไม่ร่วงไงอ่ะ
เดี๋ยวเบี่ยงไปเบี่ยงมา